สั่นนี่คักแล้วนี่อืมยกยกยก
ยกแม่บ่ได้ให้ยกมือยกเบียร์นี่
คุณนี่ก็
เขาไม่อยากกินกินที่กินเอ็มร้อย
แม่น
โอ้ยมันใบอยู่
ตำรวจตามมัน
ล้นแบบหุบเข้ากันเลยเด้บ่ได้หุบเล่นแบนได้นี่
ผมก็
บ่หุบเล่นแบน
ผมจะไม่ถือน้ำมันก็จะไล่มันก็เบื่อเลยมันก็อยู่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกมาเรียก
สวัสดีครับพ่อพี่น้องพบกับ Aun bannok เนาะเอาแล้วเนาะมาแถวกำลังฝักปลาพี่น้อง
นี่ครับ
จะพากันก้อยปลาไปก็
ลาบลาบลาบ
เอ้ย ลาบ
ลาบปลามันก้อยก้อยเขากินดูนะเขาสิลาบ
ก้อยกินดูแล้วสิลาบ
ลาบอะ
ลาบสุกเนาะพี่น้องเนาะกินดิบหลายแล้วมันสิเป็นพยาธิพยาธิสิสิถามหา ตอนนี้เขาอยู่บ้านอาซงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เกิดไปยัง
อันนี้จานดูเพิ่นได้ปลามาเมื่อวานนี่
ตัวใหญ่
เพิ่นไปสิดเบ็ดมาแต่หาดคูเดือ อุบลราชธานีเนาะปลาปลาสะกังเอ้ยมาขึ้นไปเลยเนาะปลาสะกังมันมาส่ง
ราชการครับประปาก
ปลาสะกังกับปลาปากเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่บ่ฮู้ว่าทางอื่นเขาสิเอิ้นปลาหยังเนาะอืมอิหยังนะส่งตัวนั้นฮวนบ่
ดีแล้วดี เอา
ลองเอาหัวมันใส่
โอ้
อันนั้นนะเอายังมาใส่อันตัวฝักเดี๋ยวนะ
ส่วนเราไปต้มหัวปลาเนาะสดน้ำคือเก่าพี่น้องบาดบาทาเพชรถ่าเอามาน้องเขาก็ตัดคลิปแล้วลงมาหั่นนี่
เอาบันนี้ครับบาน
เปลี่ยนตา
เปลี่ยนตาฝักแล้วครับ
ซอยกันเนาะพูดละ
ผมก็ซอยเบิดอยู่ดิ
โอ้ตัวนี้ตัวเฮ็ดแบบดีเลยมันนี่
ตัวนี้เอาเอากลางเอาเอาเอาเนื้อเอาเนื้อเอาจากกลางพี่น้อง
เอา เอาเนื้อออกจากกลาง
เอากลางออกจากเนื้อ
เอากลางเอาจากเนื้อเอออันเดียวกันเนาะ
เดียวกัน
อันเดียวกันมื้อนี้เราก็ได้สนับสนุนด้วยเบียร์ลาว
ไผแต่นั่งดิ้นนี่
น้องบาท
น้องบาทคือเก่าอันนี้
น้องบาทคือเก่าพี่น้องเอากลาง
มือดิ้นมือดิ้น
ต้มกลางไอ้ต้มกลางไอ้บ่าวแทบกินมัน
โอ้ย บาทมักแต่เด้กะ
โอ้ยแทบเบิดโต
จองจองบาทปะจอง จองกลางเด้อว่าซั่น
อะเทน้ำทิมเนี่ยเรือจะกลางเนี่ย
บาทว่าสิกิน อัน
บ้านกินหยัง
บาทกินกลาง
มากินกลาง
มักกินกลางตัวเพิ่นต้มว่าเขาต้มสดน้ำนี่เพิ่นมักยำกวบกวบพุ่นตัวกลาง
พี่น้องเบียร์ลาว
ไม่หายก็มาเลย
เขาฝากจาก เขาฝากจากนาจุยเนาะมันไปแลนรถรถทั่วทั่วรถตู้เนาะพี่น้อง
เบียร์ลาว
เพิ่นยังว่าเออเพิ่นมีรถตู้เพิ่นแลนทั่วแบบแลนฟังลาวแลนทั่วไทยนะพี่น้องส่วนมากพาลูกค้าไปเที่ยวเนาะ
เบียร์มาฝาก
ติดต่อบอกเราดิล่ะ
อืมใครไปใส่ก็ติดต่อสอบถามได้พี่น้องราคากันเองรถตู้ได้นี่
ยกเลย ไอ้กันยกเลยพูดหรอผมเลย
เอาบ่
เออยกรถมันสิเป็นหยัง
อย่าบอกให้อย่างที่ล่ะลงหลอกพี่น้อง
ตัวนี้ก็ต้มครับตัวนี้
ต้มข้าวปลา
ตัว ต้มหัวปลาต้มก้างนะครับ
ต้มก้าง
ต้นกลางมาไอเทียบครับ
ต้มหัวปลากับก้าง
ต้มก้างไว้แทบพี่น้องแทบกินเป็นตะก้างเลย
เอา แม่เนี่ย
อันนี้มักเด้มันมักสดยำเบิดก้างคนนี้นี่สดน้ำต้มเอาเอาคุณยกว่าเบิดล่ะ
ถ่วงมาลงหลอบเนาะ
เออ
บ่
สองก้อนมา
นี่ก็ได้ไม่ได้พี่น้องกินเบียร์เหล้า
เอา
เนี่ยเกี่ยวข้า
แกห่อนแกห่อนครับ
เนี่ยเกียร์ข้าวไป
มันห่อนได้ก็กินนิดนึงเย็นเนี่ยนะ
ฮ้อนอยู่บ่
หนาวแล้ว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 
ไม่แห้งไม่แห้ง
ใส่น้ำแข็งแหน่
กินน้ำเย็นไม่แห้งพี่น้อง
โอ้มาใส่น้ำแข็งอยู่โอ้
ทานเลย
ครับ
กำลังเดือด
เฮ้ยก้อยปลา
มาส่งครับ
อยู่บ้านกับซุ้มเกลือเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องก้อยปลาลาบปลา
พอ
โอ้ลาบปลามัน
ลาบปลา
ลาบลาบครับลาบ
ลาบปลา
โอ้ลาบลาบครับลาบ
มันนี่ลาบ
ลาบโชมลาบโชม
ลาบปลา
กินดิบหลายมื้อแล้วเนาะ
ตัวนี้ลาบลาบนี่มัน
ฮะ
ลาบปลานะ
ลาบปลา
อิ่มยังวะ
ซุมื้อก้อยปลาเนาะ
มื้อนี้กินลาบเนาะมื้อนี้
อืมกินลาบเฮาสิมีลาบมีไส้มีโชคคนไปหาก็ไปหาอยู่พี่น้อง คนเฮ็ดกินก็ไปหาอยู่เนาะ
ฉันเอามาอยู่
คนไปหาไปตกปลาอยู่ตอนนี้
ทีมงานซอยบ้านเฮา
อืมทีมงานคมทอง ทีมงานมาค่ำเจริญพี่น้อง
วัยรุ่นซอยเก้า
ทีมงานค่ำเจริญ คมทองซอยเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อหนึ่งก็ยกที่ละบ้าน
ยกยกยก
ยกแม่บ่ได้ให้ยกมือยกเบียร์นี่
มือหนึ่งก็ยกว่าซั่น
มือหนึ่งก็ยก
เนาะ
ก็ได้ยกมือกันมา
ยกมือขึ้น
บาดบ่กินดอก
แล้วมือหนึ่งยกไว้นะ
บาดบ่กินลาบดอกเพิ่นกินต้มหัวตัวมันหยำปวดปวดมันมักคือหยังนี่น้องชายมักแท้เดะหัวนี่
มักหัว
แม่นจังว่าต้มนี่ติจังว่ามันมักมันหยำปวดปุดพู้นเด้
มักหัวกับกลาง
อายผมพากินเนาะกินก็อายผมเด้ไอ้แท้พากิน
ใส่อันบ่
ไอ้แทบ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 ผ้ากิน
ไอ้อันน่ะเนาะ ไอ้อันพากินเหรอ
ไอ้แทบผ้ากินมาแจ๊ก
ไอ้แท้พาผมกินเรากินผมเบิ่งผมก็โอ้มันจะเสียบน้ำมันละเอียดน้ำเรา
หือแต่ไอ้อันเดี๋ยวพาอ้ายกินคือกัน อาจารย์
เฮ้ยเฝ้าคือกัน อะไรวะร่างปรุงไปเนาะเราบ่ได้นี่ไกลๆเลย
เฮ้ย
ลาบปลาเป็นคนล้วนเอาเลยเนาะรอบมันรอบนี้ซุก รอบนี้ให้ซุกเอาไปหน่อย
กินสุกแน่นอนครับเนาะกินดิบไรเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ
อืมใส่กับขัวใส่กับพริกลงไปเอาเนาะนัวนัวนัวใส่หน่อยหนึงนี่ใส่แนวแสบ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษใส่ลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยใส่ลายก็ใส่ลายกับหัวหลานให้พี่น้องไกลๆนะบัดนี่หน้าตาประมาณนี้นะพี่น้องเนาะใส่หอมลงไป
เอ้ย โคเลโคเลมัน
หอม อันนี้ผมล้วนใส่ใบมะกรูดหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะให้มันหอมใบมะกรูดแบบซอยละเอียดละเอียดจักหน่อย
อืม
อืมใส่เนื้อคักแล้วนี่อืมพี่น้องลาบปลาสกัง
อืม
ลาบปลาสุกมานี่ก้อยไล่หมดเลยเบื่อไปพี่น้องมากินน้ำกันมานี่ไปเผ็ดๆ
ผมอยากกินกินที่กินเอ็มร้อย
เงียน
ก็ตัด โอ้ยเบิ่งเป็นใบอยู่
ตำรวจตัด ตำรวจตัดมัน
ร่นแบบหุบเข้ากันเลยเด้บ่ได้หุบได้มันแบนได้นี่
ผมตัวเนาะ
บ่หุบได้มันแบน
โอ้ตัวมันถือน้ำมันก็จะไล่มันก็เบื่อเลยมันก็อยู่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกมาเนี่ยเคลียร์ออกมาโดนไหม
เอาเอามาเบิ่งแมว
เออ
เอามาโอเคมา
เอาตะเกียบนั่นมาเคลียร์ออกมามันเคลียร์อะไรอยู่
มันลอยนั่งเรื่องมันเจ้า
บ่หลายมันบ่บ่ทันละลาย
แม่นบ่
เออเดี๋ยว
เอาสิมึง
ผมพูดถ่ายยังวะ
บ่เอาไว้ก่อนอย่าเผาลิ้นนะจักหน่อย
แค่ก็ฝาก
เอาใส่ดอท
ลูกไอ้มานั่งพี่ถ่ายครับผม
เอาใส่ลิ้นเลยมันมาสิออกนะครับส่งให้เลยเอาอย่างครับ
เอามานั่งกัน
เนี่ยตักไปให้เคยแล้วหรือเปล่าเนี่ย
จับไปแล้วตักไปให้เมียเรียบร้อยพี่น้อง
สมบ่ครับไอ้ทายไปเลย
เข้ากินเองบ่นี่
เอา ถ่ายแล้วบ่อยู่
เอากินเองเหรอ
หาอะไรเนาะ
โอ้จัดการจัดการครับ
ใครมาตัดเสียงกันบ่หั่นก็มาเถียงกันอยู่
เรื่องกันเรื่องใบใหม่
เถียงเถียงกันย้อนใบใบเนียมพี่น้องใบเนียมเขามาผสนี่ก็ล่นล่นไฟแช็ก
ลนไฟลนไฟผสมสีหอม
ล่นไฟแช็กแล้วก็เอามาใส่เรามันสิหอมเลยแต่งหลายนี่เมียครับโอ้อาจารย์เดียวหน้ามันจะเสียบอ่ะ
อืม
เออจักหลาย
แย่งกันบ่
เออมันบ่แซ่บนั่นนี่
เอาแย่งกันเอาแย่งกัน
เจ๊กินแบบ
เอาเท่อะ
พอเสียบตักสองจานบ่ขาดพี่น้องมันมันบ่ได้แย่งกัน
อ้าวเราพ่อก็ว่าที่เราวันนี้
อืมเอาไปห้อง
เออครับครับ
ไปห้อง
ไปห้องสอด
เออมันมันจะได้แย่งกัน
เอาบ้าเอาไปแน่
อ้าวสอนมาพ่อคนคนมาพ่อสอน
นี
บ้าบอกไป่
บอกเอาเอาขึ้นร้าน
ว่าน่ะส่งมีได้บัด
โอ้ ติบเขาคืออุ่นใจนะสองติบ
สามคนเดียวอุ่นใจที่ทีมงาน
กินก่อน
ไม่ดุนซอยเก่า
พัก หลายอย่างให้ไปลองนวดพัก
อืมสมดีขนาด
นี่พักกระเดาอย่าง
ต้มถาดจนน้ำบก
กับลวกไอ้ยังก็ผักผักผักขมลวกผักขมเนาะพี่น้องเนาะคุณผักขม
มุกเขียดมือมันส่งไปไต่
นี่
โอ้
ผักกระโดนพี่น้องผักกระโดน
มุกเขียด
ยเขาสามจิบเฮ็ดเบิ้งบาท
เฮ้ย
เฮ้ยน้
มีเขาความหน้าความตา
กินบ่
ถ่ายยอดฝีมือจนหอดสามสี่ทุ่ม
เนี่ยเสียดเบ็ดเข้ามาพี่น้อง
หาเส้นวิทย์
คนไปหา
เอาจัดมา
อันนี้เป็นต้มหัวปลาพี่น้องต้มกระดูกกันนะปลาแท้ปักมากเลยกินแต่กระดูก
เยี่ยงก่อนฟักกระดูก
ปลากระดูกลาบเอาเนื้อไปต้มครับ
ฟักกระดูกลาบ
เอาเนื้อต้มอะพักกระดูก
เนี่ยไข่อะไรอย่างนี้
ตา
ำมันตาปลาบอกพ่อ
โอ้จานบ่
เกี่ยหยังครับ
ดิบเอาเนี่ยแกะข้าว
จัดจานเนี่ย
แกะข้าว
จัดจานจัดจาน
ขอท้ายหน่อย
ใส่พริกสด
บ่บ่บ่ได้เอาพริกพกมาใส่ตัวนี้น้ำต้ม
พริกสดมาตะวัน
เออเสียดาย
กินบักน้ำเว้ย
ไอ้แกะข้าวไปเนาะ
เอางานหรอ
อืมหอมแกหยัง
ปื๊ดแต่แนวกินแต่ละมือ
กินบ่ได้นี่
มือแต่แนวแสบไปเนาะ
อืม
มันมันจะกินเราไปเลยนะพี่น้องเนาะอันนี้แกะข้าวลงก่อนเนาะเวลาเป็กสองเป็ก
นี่พักไผ่เอาพักพักกระเดาพักกระเดา
กระดาหวานกระดาหวานหวาน
หรือส่งทำใจ
ดอกคา
เนาะ
มาดุกดวนเหมือนกันน่ะ
เด็ดเด็ดเด็ด
ผมบ่โดด ผมบ่โดด
เออ
เด็ดเด็ดเด็ด
ลูกโดดคาก็เผ็ดหรอปะมาเดี๋ยวเอ้ยดูดูเราจะกินข้าว
ฮะว่าเราบ่เดี๋ยวนี้
นะเราไปของก่อน
มีหอดไม่แท้อย่าขามรอบยี่
กำลังเนียนนั่นแหละตีเนียนเลยนะกำลังเนียนนะเนี่ยหอมหมดนะตรงเริ่มหอมแล้ว
เดี๋ยวไอ้บอกประสบการณ์ก่อน
ก็ตีเกี่ยวนะส่ง
ไม่ไม่ต้องเสียพยายามกันเนาะยังครับ
วันนะส่งเริ่มหอมมันใบ
ไม่กินดีบ่
บ่
คุณตาลืมหน่อยว่ะ
หัวกินอะ
กินด้วยแล้วกินยังวะ
อืมอืม
เดี๋ยวได้บอกประสบการณ์ตัวหนึ่งรุ่นไปซ้ำมือเนาะเดี๋ยวได้
ตัวใหญ่พอดีเนาะแลนเนี่ย
โอ้ยขันไหนพระโพงนี่คือจัง
ตัวละโลมา
โอ้ยพระโพงมันโบโลแล้วพระโพงมันก็รุ่นสามสี่หมดแล้ว
เทมลอยไล่โหด
อืม
ตัวตัวนั้นมันนี่นะ
หวานบ่
แล้วกินแล้วกินเลย
คุณหน่อยมันกัดกินเนาะ
ไปขายไปขั้นขั้นไปกดหนึ่งหมดเลยเหรอครึ่งทำกดหนึ่งเลย
แต่ว่าผมมีไผเคยกินบ่ปลานี่
ก็จำได้เล่น
อืมแซ่บเยอะไป
งั้นก็สิดีหัวบ่เคยเมาบ่เมาล่ะจังว่านี่ผมเคยกินแล้วผมกินบ่ได้
เอาไปกินมันเมาบ่
เมาคือจังเมารถ
มา
ไป
แม่น
ว่ามาเลย
เอาผง
แม่น
เอาโป่งบ่
เดี๋ยวว่า
ตัวไหนอ่ะ
แบบเป็นมาทางไหนมา
สวย
โอ้ตัวเขียนมานี่
ว่าตัวนี้วะตัวนี้ว่าท่านนะท่านน่ะ
อืม
นึกว่านึกว่าตัวนี้หนี
มาหมดแล้วครับ
เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวมาให้เรียบ
อืม
อยู่นี่เขาได้รุ่นสองสามโลเนี่ยยังไง
เขาเรียกว่าไง
แต่อยู่หมองผมเคยไปบ่รุ่นห้าหกเจ็ดแปด
เออคุณรู้ให้เลย ลูกเสียหรือเปล่า
ฮอดสิบ
มีครบเอาพริกผงใส่ยังใส่พริกลายอยู่อ่ะ
เนี่ย
น้ำหน้าเหมือนกับขอทานเลย
เนาะ
ใส่เนาะอืมให้น้ำไปอาบน้ำมีใส่ได้หมดแล้วครับพริกผง
เอ้ย ยังใส่ก็ได้ทำไว้ไอ้อย่าจำไว้คุยเอายังไรเอออันตังมาไหมยังละลายเหรออย่าจำอย่าจำ
อืมแซ่บเนาะ
ห้ามจำ
สองจานบ่แซ่บจานเดียวมันคัก
ห้ามจำห้ามจำคุยเอา
มันก็แซ่บเนาะกินหลายคนเนาะ
เอานี่นี่นี่
กินหลายคน
นี่ไปนำ
กินได้คนมันแสบ.